โอ้ย นะคะมีปลานิลด้วยนะ
มีปะ
นี่ดิ
แล้วปลาไอ้นี่เจอไหม
อุ้ย ตัวเบลอเลยปลาบู ยังไม่เห็นเลย
ปลาบูยังอยู่ปะ
ยังอยู่นั่นไงนั่นไงเข็นขี้ไหม
โอ้
ปลานิล
เห็นขี้ปลาบู
ขี้ปลานิล
อ๋อ
ขี้ปลาบูอะไร
ขี้ปลานิลทำไมปลามันยังตัวเล็กอยู่เลยอะ
ไม่โต
ไม่โต
ก็ปล่อยมันลงเหมืองไว้เลยไม่ได้เหรอ
พอมันหลุดมันโต
และงี้เราเอามันขึ้นมันจะไม่เมาตายหรือ
ตายก็ต้องตาย ดีเขาจะดูที่มันจะเหลือแต่ปลาบู
ดูปลากัดเขาอะนะ
อืมเนี่ยเขาจะดูประกาศเขา ไม่เห็นเลยประกาศ
มีไหม ปลากัดอาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็ได้เบส เนี่ยก็ไม่สบายโอ้โหปลาบูตัวใหญ่วะ ปลาบูซัดไปหมดแล้วมั้งเบสเอ้ย เฮ้ยมีแค่ตะปาดเบสระวังมันเยี่ยวใส่ลูกตาตาบอดเลยนะ
ไหนอ่ะ
นั่นนะตัวเขียวๆนะ ไอ้เขียดเคิดพวกนี้ก็กินปลาทั้งนั้นเลยนะน่ะ เห็นไหมพี่
ไม่กลัวมันเยี่ยวใส่ตา
ยกไว้ดิเฮ้ยไม่ยกอ่ะ
ไม่กลัวมันเยี่ยวใส่ตามา จน
มีไหมไม่เจอเลย
มีไปลงตลาดอะไร
โอ้ย พ่อหยิบปลาสลัดขึ้นมาให้หน่อยที
มีปลาช มีปลาฉลาดด้วย จะเอาขึ้นมาทำไมแล้วลูกเดี๋ยวมันก็ตายเอาลงน้ำไป
นั่นนั่นนั่นสลัด
เอาลงไปฝั่งนู้นก่อนดีกว่าไหม มันจะได้มีน้ำเยอะๆแล้วก็ค่อยเลือกดู
โอ้ ย
อะไรอีกอะโอ้ยโอ้ย
มันก็เลือกยาก
อ๋องั้นก็ไม่ต้องเอาลงก็แค่นั้นก็อยู่ตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้ไม่เห็นจะต้องหงุดหงิดเลย
เดี๋ยวจะช้อนไปเลือกไงล่ะ จะเอายังไง
ไม่อยากหาประกาศ
มันจะหาเจอไหมล่ะเนี่ย ปลาบงปลาบูไม่กินในหมดเลยเนอะ
ไม่รู้แล้วพ่อจะมา
เนี่ยมีลูกปลาบูด้วยเนี่ย
ใครเป็นคนเอามาใส่แหม
ไหนอ่ะ
ปลาก็กินหมดเลย
จะ
ไหนอ่ะลูกปลาบู
ตัวนิดๆไปไหน
เอามา ดูไหนอ่ะ
ไปไหนแล้ว ตัวมันเท่าตัวกุ้งเอง ยังไม่เห็นมีลูกประกัดอะไรมีแต่ปลากิน ตัวขาวๆนะ ปลาบูปลาบูมันไม่กิน
แต่หอยก็เยอะนะ
คัด
ก็มันมากับไอ้นี่ไงผักไงหอย
งั้นก็คัดไป
ผัดไง เอาปลาเอางั้นกระทังมามันจะจมตายอื้อหือเข้าปากกู
<laughs> เอาไอ้นี่ไปให้พ่อสินะ
มาหยิบก็โอ้โห
ไอ้เขียวสวิงเขียวแม่สวิงเบสอะ
มันตายปลาเนี่ย
ตายจริงๆแหละน้ำมันขุ่น อือหือ โยนแรงขนาดนี้เลยเหรอ
เกล็ดหลุดมาแล้ว เอ้า ทำทอดกินด้วยเลยเนี่ยสำลักหงายท้องเลยเนี่ยปลา สำลักขี้โคลนตายหมดดูแล้วเนี่ยแต่ผมตะเพียนมันมันโตแล้วเอาไปแล้ว
เออนี่ฉลาดไหมล่ะ จะต้องเอามาโยนใส่ในน้ำสิ
ตายไหมเว้ย
โอ้ยเบสโอ้โหไปปลาพวกนี้ก็ตายหมดนะสิตายตายตาย
ดูตัวเลอะเลย
โอ้ เฮ้ยนี่ปลาอะไรปลาฉลาด
ฉลาด
ฉลาดจริงหรือเปล่าถ้าฉลาดแล้วจะมาโดนเราจับได้ยังไง โธ่ มันก็เหลือไม่เยอะแล้วนี่หว่าปลา
เยอะแล้วมันออก
ลุ
ตายมั่งออกมั่งปล่อยลงเหมืองเอ๊ะตัว
ปล่อยไปเถิด ปล่อยนะเบสนะ แม้ว่าปล่อยลงเหมืองไปเถอะนะนะ
อะไรเนี่ย
ไม่ปล่อยมันลงเหมืองไปเลยแล้วเดี๋ยวพ่อจะได้เลือกดูปลากัดไง
โอเคมาสละ
นั่นอะไรอ่ะ อ๋อนึกว่าห่างป่า พี่โยนลงเหมืองไปเลย
โอ้ย ไปแล้ว
เบส เบสปล่อยลงเหมืองไปเถอะ
ไปแล้วตัวหนึ่ง
มันมีน้อยเดียวเองอะ ลากมาตรงเหมืองเนี่ยแล้วก็ มาโยนโยนใส่เหมือง อืมนั่นแน่ ไปจัดการแล้วปลาบูอะปลาบูเธอไม่เลี้ยงเหรอ
พอปลาบูอ่ะ
เอาแย่ลงไปในน้ำก่อนดิ ปลาบูเดี๋ยวค่อยว่ากันแย่ไปก่อน
แล้วปลาบูอ่ะ ปลาบูจะเลี้ยงไหมเนี่ย
มันแล้วแต่เบสเลย เบสจะเลี้ยงก็เลี้ยง แต่ปลาบูมันอึดอยู่
ดูดิ
เออเนี่ยมันจะหลุดลงไปในน้ำนะ
โอ้ตัวเบลอเลย
เอาตัวพวกนั้นลงไป
เอานี้ไปนู่นไป
แม่ว่าไปหมดอ่ะ โยนลงเหมืองไปให้หมด โอ้ย <laughs> ปะโถเรานี่
หรือไม่ได้มองไม่ได้โยน
หอยที่จางที่ไปลงเบ็ด
ใคร
จาง
จ้าบอกว่าเนี่ยมาตากแดดเดี๋ยวก็ไม่สบาย ชะลงชะลาดปล่อยลงไปให้หมดเลย
ปล่อยไปแล้ว
แล้วก็ไปบอกพ่อจ๋าเตรียมมาปลูกถั่วได้แล้ว
ฮะ
ถั่วฝักยาวเตรียมปลูกได้แล้วปลาบูก็เก็บไว้ก่อน
แล้วปลาบูเนี่ยล่ะตัว
ใส่นั่นไว้ ใส่สวิงไว้ เดี๋ยวก็กระโดดลงน้ำเออนี่ใส่สวิงหนูนี่แหละ โอ้โหเบาๆโยนมันซะแรงเออนะก็วางไว้อย่างนั้นแหละนั่นแหละ มีปะปลากัดอะ
ไม่เห็นเลย
เห็นยากเนี่ย นี่ไงนก
แกก็เอาขึ้นมาบนนี้สิ พ่อปลดล่างนะเบส
แม่ยกนี้ครับ
เบสลากมา ลากขึ้นมาเบส
อุ้ยปลาบูปลาบูไว้ก่อนนะพ่อ ปลาบูไปเลี้ยงไว้นะ
ลากขึ้นมาใกล้ๆทางนี้น้ำมันใสๆมันนั่งไว้กับพื้นเลยจะได้ไม่เมื่อย
อะไรไม่ใส่มาเลยลูก ไป
แล้วก็แตนออกไป
แฟนต่อยมวย
นะครับตะกแตนต่อยมือไป
หนึ่ง
เขาเรียกว่าตั๊กแตนตำข้าว
แล้วตะกแตนต่อยมวย
ต่อยกับมันไหมล่ะ
แฮ่
แห่
อุ้ย
ทำไมต้องร้องแห่อย่างนี้ด้วยล่ะ เดี๋ยวแม่มันขึ้นบ่า
ฮะ
มันขึ้นบ่า เอาเอาสวิงมาใส่ปลาบูให้หมดเบส
วิ่งปลาบูอะไรบูปลาปูให้หมดพ่อ
ปลานิลด้วยปลาบูด้วย
พ่อปลานิลด้วยปลาบูด้วย
ก็เราก็จับสิลูก
จับไปแล้ว
ปริงด้วย
แฮ่
<laughs> โหเบาๆสิพี่ตายพอดี
ตัวมันใหญ่แล้วมันมันก็ปึกปึกปึก
เออก็เจ็บมัน
มันก็เจ็บอ่ะ
เอาไปใส่น้ำไว้เอาไปใส่
โอ้ยกระดี่มาจากไหนนั่นน่ะ
ตาดูดีๆด้วยเดี๋ยวปลาหลุดหมด ให้มันมาปิดไว้สิ หอยก็มี ปลาก็มี ช่วยกันเลือกแล้วก็โยนไป
จับปลาโยนไป
จับปลาโยนลูก
อะไรวะ ดินร่วง
เร็วเข้าเดี๋ยวมันตายหมด กระดุงกระดีเนี่ยไปให้หมด
ไม่เห็นมีเลย ลูกกระดูก
นะ
ลูกปลาบูเล็กเนี่ยปล่อยไปเถอะ มันไม่รอดหรอก
อยู่ในอ่าง
เออ
ตัวหนึ่ง โอ้ย
ไม่เก็บหอยไปให้ป้าจ้าลงไข่
ไม่เห็นมี
หืมแกโยนลงไปได้
เดี๋ยวมันก็ไปตามน้ำ ปล่อย จะลงจะเรียนจะไปที่ไหนไปโยนไปไหน โยนขึ้นแหงให้บาดตีนแล้วไง
อืม ไอ้อะไรนั่น
ไอโค
ระวังบะระวังทิ่มมือนะ
นะครับไอโค
เออ
เอาอยู่น้ำไป เดี๋ยวในบ่อเราลูกเออโอ้ย
จับปลา
เฮียคิดตะปาด
ไหนวะ
กลัว
ไหนเครียดตะปาดวะ
เดี๋ยว
ทางมันไม่นี่หรอก
ตรงนี้
เนี่ยพวกนี้มันก็มากินปลาเราหมดอะ
ไปอ่ะ
โยนให้มันลงน้ำหน่อยลูกมันไม่ใช่ว่า โยนไปขึ้นบกขึ้นเบิก
ก็ไม่มีแล้วมั้ง หมดแล้วอ่ะ หมดแล้วอ่ะไม่มีแล้วไปดีกว่า
จะเจอไหมปลากัดอ่ะ
เออเมื่อก่อนนี้ไม่มีแล้ว